ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันนะครับเด้อ นี่ก็มีลาบหมูครับ อาหารโปรด ลาบหมูแล้วก็ ผัดหมูใส่บักเขือยาวครับ แล้วก็แกงปลาเข็งน้อย กับแมงตับเต่าครับพี่น้อง โอ้เมนูนี่ครับสุดยอดเลยครับนี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ กับข้าวเจ้าฮ้อนๆครับพี่น้อง มื้อนี้กินผู้เดียวนะครับอ่าพี่แพรพี่พาวยังบ่อันยังบ่หิวนะครับ มื้อแลงก็กินต้มมาม่าแล้วล่ะครับพี่แพรพี่พาวก็ได้ เดี๋ยวพี่น้องโอ้เมนูครับสุดยอดเลยครับ น้ำลายไหลเว้าไปพร้อมน้ำลายไหลไปพร้อมนี่ <laughs> นี่ครับ สุดยอดเมนูดูหน้าตาเอาครับนี่ น่ากินน่าทานขนาดครับ ผัดหมูใส่ บักเขือยาวเอ้ยถั่วฝักยาวครับพี่น้องแล้วก็ลาบหมูครับ ลาบหมูแซ่บๆในเมนูเนี่ยแซ่บสุดแล้วนี่ ปลาเค็งน้อยกับแม่นตับเต่า โอ้ยบ่ได้กินโดนแล้วเด้อแม่นตับเต่านี่ ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับ โอ้ย ตอนนี้ยังบ่ได้ออกหน้ากล้องเลยพี่น้องเด้อครับถ่าจักหน่อยเด้อครับ อันนี้โกนหนวดโกนเคราอยู่ นี่ครับพี่น้องเมนูก็สิประมาณนี้แหละครับกินผู้เดียวเด้อครับนี่ จั่งใดจะกินเหลือเออบ่แม่นจั่งใดจะกินเบิด <laughs> หมาน้อยโกโก้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับบ่มากวนแล้วครับนอนแล้วสบายแล้ว นี่ครับโอ้เมนู แซ่บขนาดครับพี่น้อง เนี่ยครับปูสากิน บ้านๆเฮานี่แหละครับ ปูสากินแซ่บๆแบบบรรยากาศดีครับพี่น้อง ชัดปะเนาะพี่น้องครับเห็นชัดปะน้อยเนาะ ลาบหมูนี่ก็สุดยอดแล้วครับนี่ แซ่บๆยั่วๆนี่ครับ เมนูแซ่บๆยั่วๆทั้งนั้นนะนี่ นี่ครับพี่น้องปลาเค็งน้อย ผู้ดีตาอั่นแพรวพราวนี่ไปเปิดน้ำออกจากเขาแล้วครับเราสิได้เกี่ยวเขาแล้วครับนี่ ก็ได้ใส่อีตรงเนี่ยครับก็ได้ได้ปลาเค็งน้อยครับ แมงตับเต่ามานี่ครับพี่น้อง แซ่บๆทั้งนั้นครับ โอ้ แมงตับเต่าขัวแซ่บๆครับขัวแล้วกินกับตำบักหุ่งนี่โอ้โหของมักผมเลยนี่ นี่ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป พาข้าวแล้วครับพี่น้องแต่ว่ายังบ่ได้กินอ่างหน้านะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ครับพี่น้องกินข้าวแล้วครับหิวข้าวแล้วไปพี่น้องกินข้าว ก็ฝากพี่น้องที่ว่าเบิ่งคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่น้องเด้อเขามาเป็นกำลังใจให้กันหลายๆนะครับพี่น้อง ครับกินข้าวแบบบ้านๆเฮานี่นะครับ ผู้สากินข้าวนะ ฝากช่องพ่อน้องแพ้พ่อน้องพาวนะครับเด้อ ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ หิวข้าวแล้วครับ แซ่บๆยั่วๆครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ครับสวัสดีครับ